สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make It Happen นะคะ ช่องที่จะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองได้อย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่อง mindset ที่สำคัญนะคะ ในยุคเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ นะคะ ยุคดิจิทัลนะ อืม อันนี้สืบเนื่องจากว่าโลกเราเนี่ยพัฒนาไปเยอะมากแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเทคโนโลยีต่างๆนานาพัฒนาไปไกลมากเลยเมื่อเทียบกับแสนกว่าปีก่อนในยุคหินนะคะ แต่ว่าสมองเรานะคะ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในสมองเราเนี่ยกลับไม่ค่อยได้พัฒนาจากยุคหินเท่าไหร่เลยนะคะ ยัง ยังคงเป็น เอ่อ ซอฟต์แวร์ที่มีพื้นฐานอยู่บนความกลัวแล้วก็ความขาดแคลนเหมือนกับที่บรรพบุรุษเราใช้ คือเป็นซอฟต์แวร์เดียวกันที่กับพวกมนุษย์ยุคหินสมัยแสนกว่าปีก่อนใช้เลยค่ะ อืม อันนี้ก็เนื่องจากว่าในสมัยยุคหินนะคะ คือมนุษย์เราเนี่ยจะมีการใช้ชีวิตที่ต่างไปจากยุคนี้นะ ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ จะค่อนข้างซ้ำเดิมก็คือ เอ่อ สร้างที่อยู่อาศัยแบบง่ายๆ เช่นอยู่ในถ้ำ อยู่ในกระท่อมที่สร้างง่ายๆ ออกไปล่าสัตว์หาอาหารผลหมากรากไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ทำจากหินง่ายๆ สมองเราเนี่ยก็เลยเอ่อมีระบบปฏิบัติการคือเป็นซอฟต์แวร์ที่คล้ายๆกับเป็น local แล้วก็ linear นะคะ เพราะว่าสถานที่เราก็มักจะอยู่แต่ที่เดิมๆ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงสถานที่เท่าไหร่ แล้วก็ อืม เป็น linear ก็เพราะว่าชีวิตแต่ละวันมันก็มักจะซ้ำเดิมนะคะ ประกอบกับมีภยันตรายมากมาย ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตายหรือเสียชีวิตได้ทุกวันเลย เช่นเราอาจจะโดนเสือจับกินก็ได้ หรือวันไหนเราหาอาหารไม่ได้เลย เราอาจจะอดตายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นน่ะซอฟต์แวร์ในสมองตัวนี้ก็เลยมีประโยชน์นะคะ เอ่อ ซอฟต์แวร์ที่อยู่บนพื้นฐานของความกลัว แล้วก็ความขาดแคลน เพราะว่าทำให้บรรพบุรุษเราตั้งแต่สมัยยุคหินเนี่ยอยู่รอดมาได้ จนกระทั่งสืบพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่รอดมาจนถึงรุ่นเรานะคะ ซึ่งอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ อืม ซึ่งก็มันจะมีข้อเสียอยู่นะคะ เพราะว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสกับเอ่อความขาดแคลนความกลัวหรือว่า เอ่อมีอะไรที่จะทำให้เราอาจจะเสียชีวิตได้ทุกๆวันแล้วอะไรเงี้ยเราควรจะมุ่งไปที่เป้าหมายใหญ่ที่เราปรารถนามากกว่านะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาชักชวนให้ทุกคนอัปเกรด mindset ซอฟต์แวร์ในสมองของเราให้ทันยุคสมัยที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็มี หก mindset ด้วยกันนะคะ mindset แรกเนี่ยก็คือ curiosity mindset หรือก็คือ mindset แห่งความสงสัยใคร่รู้ อันนี้คุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้เลยนะคะว่า I have no special talent I'm only passionately curious ก็คือเขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษหรือว่าเก่งอะไรเป็นพิเศษนะคะ เขาแค่มีความสงสัยกระหายใคร่รู้ที่ร้อนแรงมีพลังนะคะ เพราะว่าความสงสัยใคร่รู้เนี่ยมันทำให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการแพทย์ต่างๆนานานะคะ พอเรามีความสงสัยใคร่รู้เนี่ยเราก็มันเป็นเป็นแรงกระตุ้นจากข้างในอะค่ะที่ทำให้เราอยากค้นหาค้นพบคำตอบในสิ่งที่เรายังไม่รู้หรือว่าค้นพบสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะทำให้เราเหมือนกับพุ่งความสนใจไปได้ลึกขึ้นนะคะกับสิ่งที่เราสงสัยใคร่รู้เนี่ยแล้วก็ตั้งคำถามได้ลึกคำถามได้ดีขึ้นเราก็ยังทำให้เราเนี่ยจำสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่กับตัวเราได้นานขึ้นด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นคีย์สำคัญนะคะในยุคสมัยนี้ซึ่งเราควรจะต้องเปลี่ยนเป็น software ในการสงสัยใคร่รู้นะเราอยู่ในยุคที่มีทั้ง Google มีแชทบอทมี Chat จี พี ที มากมายเพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานไม่ว่าจะด้านใดก็ตามเนี่ยมันหาได้ง่ายมากเลยนะคะไม่ว่าจะสาขาไหนสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้นะคะในยุคนี้ค่ะก็คือความสงสัยใคร่รู้แล้วก็คุณภาพของคำถามที่เราอยากจะถามมากกว่านะคะ ไปต่อกันที่ mindset ที่สองนะคะ mindset ที่สองเนี่ยก็คือเป็น gratitude mindset นะคะหรือ mindset ที่รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสิ่งที่เราทำได้วันนี้เลยแล้วก็สิ่งที่เราทำเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ความรู้สึก mindset ของความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันจะทำให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้นทำให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะเวลาที่เรา รู้สึกขอบคุณกับไม่ว่าจะอะไรเรื่องอะไรก็ตามนะคะสมองเนี่ยจะหลั่งสารสื่อประสาทสองตัวออกมาเพิ่มขึ้นที่เรียกว่าโดปามีนแล้วก็ซีโรโทนินนะคะตัวโดปามีนเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้รับรางวัลอะไรสักอย่างนะคะจะทำให้รู้สึกดีขึ้นส่วนซีโรโทนินนี่ก็เป็นฮอร์โมนเอ่อเป็นสารสื่อประสาทที่จะต้านภาวะซึมเศร้านะคะ อืมก็คือจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นชีวิตโดยรวมของเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะก็ลองฝึกตัวเองง่ายๆด้วยการที่ก่อนนอนเรานึกถึงเรื่องที่เอ่อเรารู้สึกขอบคุณนะคะในวันนี้วันที่เกิดขึ้นแล้วที่กำลังจะผ่านไปก่อนเราจะเข้านอนนะคะไม่ว่าชีวิตจะแย่แค่ไหนนะคะอย่างน้อยก็จะมีสามสิ่งให้เราขอบคุณได้เสมอไม่ว่าจะเป็นโอ้ยวันนี้ที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะมันมีแค่หนึ่งวันนี้เท่านั้นในชีวิตเรานะคะหรือว่ามีคนมายิ้มให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็รู้สึกขอบคุณได้นะคะ การที่เรา practice ความรู้สึกขอบคุณก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เราหลับสบายฝันดีแล้วก็ชีวิตโดยรวมคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นตื่นมาสดชื่นด้วยค่ะ ส่วน mindset ที่สามนะคะที่ควรจะมีในยุคโซเชียลมีเดียแล้วก็ เอ ไอ นี้นะคะก็คือ abundance mindset ค่ะ ก็คือเป็น mindset ของความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ อืมอันนี้ก็คือการที่เราตระหนักว่าเออเรามองไปรอบๆนะคะ ในยุคนี้เนี่ยโอกาสเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากมายเลยทั้งโอกาสแล้วก็ทั้งเทคโนโลยีด้วยที่เพิ่มขึ้นเป็นความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยรูปแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ทำให้สิ่งที่อาจจะเคยขาดแคลนในอดีตเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไปแต่ว่าหาได้ทั่วไปนะคะอย่างอาจจะเช่นว่าเมื่อก่อนคอมพิวเตอร์ราคาแพงมากเดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้ในราคาที่ ไม่ได้แพงมากอะไรนะคะ พอเรามี mindset ตรงนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นโอกาสต่างๆมากขึ้นหาโอกาสให้ตัวเองพัฒนาไปได้มากขึ้นแล้วก็มีพลังใจในการก้าวเดินไปสู่ จุดหมายปลายทางที่เราปรารถนานะคะ mindset ที่สี่นะคะ ที่เราควรจะมีในยุคนี้นะคะก็คือ exponential mindset หรือว่าเป็น mindset ของการพัฒนาแบบก้าวกระโดดค่ะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราพัฒนาก้าวกระโดดที่แท้จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้านไหนการแพทย์ไบโอเทคหุ่นยนต์ เอ ไอ อะไรก็แล้วแต่นะคะมีผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าในอีกสิบปีข้างหน้านับจากปีนี้นะคะก็คือคศสองพันยี่สิบสามจนถึงคศสองพันสามสิบสามเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยจะเห็นการพัฒนาก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดแทบจะทุก field เลยนะคะมากเท่าๆกับร้อยปีที่ผ่านมาเลยคือแค่ในช่วงสิบปีนะพัฒนาเท่ากับร้อยปีในอดีตคือตั้งแต่คศหนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบสามนะคะจนถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็คือจะพัฒนาแบบเร็วขึ้นอีกมากอาจจะเป็น พันเท่าหมื่นเท่าเลยก็ได้นะคะ mindset เนี้ยสำคัญยังไงเราถึงจะต้อง adopt ใช่ไหมคะก็เพราะว่าพอเราตระหนักได้ว่าต่อไปนี้จะพัฒนาแบบก้าวกระโดด exponential เป็นระดับเลขยกกำลังแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราคิดตัดสินใจในการเลือกสิ่งที่เราจะเรียนรู้ทักษะที่เราจะฝึกอาชีพที่เราจะทำหรือว่าเราจะลงทุนเงินเวลาเราไปกับอะไรเราจะเริ่มสร้างธุรกิจอะไรนะคะเราจะคิดตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ ต่อไปเป็น mindset ที่ห้านะคะซึ่งก็คือ longevity mindset หรือว่า mindset ที่ว่าเอ่อเราจะมีอายุยืนยาวขึ้นนะคะ อตอนนี้เทคโนโลยีนะคะทางการแพทย์ต่างๆนี่พัฒนาไปมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก gene therapy epigenetic เอา stem cells มาใช้หรือว่าเป็น genome reading editing CRISPR อะไร เอ ไอ หุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามา คืออีกหน่อยเนี่ยอายุขัยมนุษย์เราเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีก็ได้นะคะการที่เรามี mindset มองว่าอายุเราจะยืนยาวมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตั้งตัวเป็น ซี อี โอ ในการดูแลสุขภาพของตัวเราเองนะคะให้อยู่ในสภาวะที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุด
Wow.
จนกว่าจะเทคโนโลยีพวกนี้จะได้รับการพัฒนาจนเอามาใช้ได้นะคะเราเราก็จะอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีจริงๆนะคะ อ่า mindset ที่ หก นะคะ หรืออันสุดท้ายที่เราควรจะมีในยุคโซเชียลมีเดียแล้วก็ เอ ไอ นี้นะคะ ก็คือ Purpose Driven mindset หรือว่า เอ่อเป็น mindset ที่ขับเคลื่อนด้วยการมีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมาย อันนี้น่าจะเป็น mindset ที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ที่ควรจะมีในยุคนี้นะ ในยุคที่เอ่อ distraction หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราวอกแวกขาดสมาธิเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ อืมมันจะมี quote ที่คนพูดเอาไว้ว่า find something you would die for and live for it นะคะ ก็คือให้หาสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเดินทางไปให้ถึงมันให้ได้ โดยคุณยอมตายเลยเพื่อมัน แล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าคนที่มีเป้าหมายเนี่ยจะมีชีวิตยืนยาวขึ้น มีความสุขขึ้น มีความเติมเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นเวลาที่เรามีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย ดูจากคนที่เขามี passion มีเป้าหมายนะคะ ต่างๆมากมาย เช่นบิล เกตสตีฟ จ็อบส์ หรือว่าเซอร์ไอแซค นิวตัน โอปราห์ วินฟรี ทั้งหลายแล้วก็หลายๆท่านนะคะ เขาจะมีวินัยในการทำสิ่งที่เขาต้องทำไปเลยโดยอัตโนมัตินะคะ โดยไม่ต้องบังคับตัวเองอะไรเลย เนื่องจากเขา มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็อาจจะมี passion ที่อยากจะทำสิ่งนั้นนะคะ เวลาของเขาส่วนใหญ่เหล่านั้นเนี่ยก็คือจะใช้ไปกับ การทำสิ่งเหล่านั้นเลย โดยไม่ต้องมีใครบังคับ หรือไม่ต้องกดดันบังคับตัวเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย การการที่เรามีเป้าหมายไม่ว่าเราจะเดินไปถึงมันหรือไม่หรือไปไม่ถึงก็ตามเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะ ในการทำให้เรารู้สึก ชีวิตมันเติมเต็มเต็มอิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยได้พัฒนาในขณะที่ออกเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยค่ะ การที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยต้องอาศัยทั้งความกล้าเออเราก็ยังต้องทำงานหนัก แล้วก็ยังอาจจะต้องล้มแล้วก็ลุกครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ อืมเพราะฉะนั้น อ่ายังไงก็ตามมันก็ทำให้ชีวิตมีความหมายขึ้นนะ ดีกว่าว่าไม่มีเป้าหมายอะไรเลย แล้วก็โดนชีวิตเราถูกดึงไปตามสิ่งที่ทำให้เราวอกแวกหรือไปตามที่คนอื่นพูดเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเราล้มแล้วลุกเนี่ย ก็คือบางคนเนี่ยจะไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรเพราะกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวล้มแล้วก็ต้องมาลุกเริ่มใหม่ไปเริ่มที่นับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยจะขอแชร์ไว้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถึงเราทำอะไรแล้วเราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนกลับไปนับหนึ่งใหม่ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีประสบการณ์ มีอะไรที่เราสั่งสมมาแล้วนะคะ ถึงเราจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ก็ตามแต่ประสบการณ์ มันเป็นนับหนึ่งใหม่แต่บวกกับประสบการณ์นะคะ จะทำให้เราตัดสินใจในครั้งต่อไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
Wow.
ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อัปเกรด software ในสมองกันค่ะ ด้วย หก mindset เหล่านี้นะคะ เราก็มาแชร์กันได้นะคะว่าทำให้อยู่ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคสมัยโซเชียลมีเดีย เอ ไอ ได้อย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองกันทุกวันนะคะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยยังมีคนมากมายที่ต้องการให้คุณเอาพรสวรรค์ทักษะความสามารถพิเศษที่คุณเท่านั้นที่มีมาช่วยพวกเขากันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ